ไพ่บอกเขาเครียด แล้วเขาไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เล็กมีโชคไหม ยังไม่มีโชคนะเล็กนะ ชื่ออะไรชื่น ขายบ้านได้ไหม ยังขายไม่ได้ กุ๊ก กุ้งแก้ว จะได้เงินก้อนไหม ไพ่มันยังไม่เห็นเงินก้อน แต่มีคนคุยมาคุยเรื่อยๆเอาเดี๋ยวดูให้ แอลดูไปแล้วไหม คนชื่อ เอ่อคิดยังไงกับหนูจะได้กลับมาไหมไพ่บอกยังไม่แน่นอนครับ ต้องไปคุยกันก่อน ชื่ออะไรปั่น วันที่สิบหกปั่นยัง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 ไม่มีโชคนะ ยังไม่มีโชคเบนซ์เรื่องที่รอจะสำเร็จไหมยังไม่สำเร็จครับเบนซ์ชื่ออะไร เจนจะมีโชคไหมคะ ยังไม่มีโชคครับ ยังต้องดิ้นรนหาเงินต่อไปเจนเอ้ยนะ ชื่ออะไรวลิน มีเงินไหม